สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับวิวันนี้นะคะ จะพาเข้าครัวมาทำแกงกะทิหมูใส่สะตอและหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกะทิให้เดือดค่ะ เมื่อกะทิเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลย คนให้เครื่องแกงละลายเข้ากันนะคะ เราก็เติมหมูลงไปค่ะ เติมหน่อไม้ต้มสุกลงไปเลยค่ะ และก็เติมสะตอลงไปเลยค่ะ พระเอกของเราเลย คนให้เข้ากันตั้งไฟให้เดือดสักครู่นะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็นำมาปรุงรสเลยค่ะ ใส่รสดี ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ แล้วก็ชิมให้ได้ตามรสชาติที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงกะทิหมูสะตอใส่หน่อไม้จ้ะ